ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบ อันดับวัดที่สวยที่สุดในโลกนะคะ สิบ ปราสาทนครวัด เป็นเทวสถานฮินดูลัทธิไวษณพนิกาย ที่นับถือพระวิษณุเป็นเทพเจ้าสูงสุด สร้างโดยพระเจ้าสุริยวรมันที่สองเมื่อช่วงครึ่งแรกคริสตศตวรรษที่สิบสอง เพื่ออุทิศถวายแด่องค์พระวิษณุที่พระองค์เชื่อว่าเป็นร่างของพระองค์เอง ในขณะที่ยังมีพระชนชีพอยู่และหลังจากสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ศาสนสถานแห่งนี้ก็จะเป็นพระราชสุสานที่ ที่พระองค์จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระวิษณุ เก้า ทิชชีวัดนี้อยู่ในประเทศอินเดียเมืองทิชชีพายหรือทิชชีเป็นวัดของศาสนาฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในโลก แปด วิหารฮันมันดินซาฮิบหรือวิหารทองคำ เป็นวิหารที่สำคัญที่สุดในศาสนาซิกข์ตั้งอยู่ที่เมืองอัมริตซาร์ เมืองหลวงของแคว้นปัญจาบทางภาคเหนือของประเทศอินเดีย เจ็ด บุโรพุทโธ พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่แปดถึงเก้าโดยกษัตริย์ราชวงศ์ไซเลน ทั้งตั้งอยู่บนเนินสูงของเกาะชวาภาคกลางห่างจากเมืองยอกยาการ์ตาไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ถือเป็นโบราณสถานขนาดใหญ่ และเป็นศูนย์รวมแห่งความภาคภูมิใจของชาวอินโดนีเซียและชาวพุทธทุกคน ซึ่งหวังจะไปแสวงบุญสักครั้งในชีวิต เจดีย์บุโรพุทโธ รูปทรงดอกบัวนี้ก่อสร้างตามแบบศิลปะฮินดูชวาหรือศิลปะชวาภาคกลาง ที่ผสมผสานระหว่างอินเดียและอินโดนีเซียได้อย่างกลมกลืนที่สุด จึงทำให้บุโรพุทโธเปรียบเป็นศูนย์กลางของจักรวาล หก วัดจีออนอิน พื้นที่ของวัดนี้ใหญ่โตอลังการแทรกตัวอยู่ในเขาเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมาก วัดนี้สร้างในปีคศหนึ่งสองสามสี่ เพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธนิกายโจโดเป็นนักบวชชื่อว่าโฮเนน ห้า หอฟ้าเทียนฐาน เป็นสถานบวงสรวงเทพยดา ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งซึ่งยังคงรักษาไว้ในจีนประกอบด้วยตำหนักฉีเนียน เตียน ตำหนักหวงชงอี้ และหลานหยวนชิว เป็นต้นเทียนฐานตั้งอยู่ทางทิศใต้ของกรุงปักกิ่ง มีเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม เฮกตาร์ เป็นสถานซึ่งจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิง และราชวงศ์ชิงให้เป็นที่บวงสรวงเทพยดา ในระยะย่างย่างเข้าฤดูหนาวถึงเดือนอ้ายตามจันทรคติทุกปี พระจักรพรรดิจะเสด็จไปประกอบพระราชพิธีบวงสรวงที่นั่นเพื่อให้การเก็บเกี่ยวได้ผลอุดมสมบูรณ์ สี่ พระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากอง ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาเชียงกู้ตะ เมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่า เชื่อกันว่าเป็นมหาเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าจำนวนแปดเส้นตามตำนาน เจดีย์ชเวดากองนั้นสร้างเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว แต่นักโบราณคดีเชื่อกันว่าสร้างระหว่างคริสตศตวรรษที่ หกถึงสิบ สร้างโดยชาวมอญ ตามตำนานนั้นเริ่มจากว่ามีสองพี่น้องพ่อค้าสองคนได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ามา พระองค์จึงประทานพระเกศามาแปดเส้น พระเจดีย์ได้ถูกทิ้งร้างจนมาถึงคริสตศตวรรษที่สิบสี่ รัชสมัยพระเจ้าพินยาอู ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระเจดีย์ใหม่สูง สิบแปด เมตร พระเจดีย์ได้ถูกซ่อมแซมมาเรื่อยมา จนมามีความสูง เก้าสิบแปด เมตรในปัจจุบัน บนยอดสูงของพระเจดีย์มีเพชรอยู่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เมตร โดยเฉพาะชั้นข้างบนสุดมีเพชรเม็ดใหญ่อยู่ เจ็ดสิบสอง กะรัต และทับทิม สองพันสามร้อยสิบเจ็ด เมตร สาม วัดฮินดูพามบานัน พามบานันเป็นวัดฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินโดนีเซีย หรือจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์เลยก็ได้ ตั้งอยู่ที่เมืองพามบานันตอนกลางของเกาะชวา และอยู่ไม่ไกลจากยอกยาการ์ตา มากนัก วัดถูกสร้างขึ้นเมื่อราวปีพศหนึ่งสามสี่ศูนย์ โดยสันนิษฐานว่าน่าสร้างขึ้นในสมัยของกษัตริย์ จากราชวงศ์ที่สองหรือจะสร้างในสมัยกษัตริย์จากราชวงศ์ซันจายา ได้รับความเสียหายมากในช่วงปี สองพันหก เพราะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ที่นี่ สอง วัดร่องขุ่น ออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ซึ่งปรารถนาจะสร้างวัดให้เหมือนเมืองสวรรค์ที่มนุษย์สัมผัสได้ เริ่มสร้างแต่พศสองห้าสี่ศูนย์ จากเดิมมีเนื้อที่สามไร่ ได้ซื้อที่ดินเพิ่มและมีผู้บริจาคคือคุณวันชัย วิชยชาคาราจน ปัจจุบันมีเนื้อที่เก้าไร่ หนึ่ง ถือเป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดของภูฏาน ตั้งอยู่บนหน้าผาสูง เจ็ดร้อย เมตร จากพื้นล่างในหุบเขาปาโล และด้วยระดับความสูง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล ฉายาว่าหลังเสือของวัดนี้ ได้มาจากตำนานเก่าที่เล่าว่าพระรินโปเช ซึ่งเป็นผู้เผยแพร่นิกายมหายานในภูฏานได้เหมาะได้เหาะมาที่นี่บนหลังเสือและได้เข้าไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในถ้ำเป็นเวลาถึงสามเดือน หลังจากนั้นในปีพศสองสองสองเจ็ดจึงเริ่มมีการสร้างวัดขึ้น ก็ขอจบคลิปสิบอันดับวัดสวยที่สุดในโลกไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจนะลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ